ตุการณ์ในครั้งนี้นะคะที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยเกิดขึ้นที่กลางถนนเลยเจ้าที่ตำรวจเขากำลังไล่ล่าหนุ่มขับรถบรรทุกหัวร้อนคนนี้เขาไม่พอใจค่ะเพราะว่ารถที่ขับมาข้างหน้าเนี่ยขับช้าตัดสินใจขับรถปาดหน้าให้รถคันนี้หยุดแล้วก็ถือมีดลงไปนะคะจ้วงแทงที่ขาได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำบางประกงค่ะคุณผู้ชมที่ฉะเชิงเทรา นายอานนท์อายุห้าสิบสี่ปีคนขับรถพ่วงส่งน้ำมันบอกว่าถูกมีดแทงเข้าที่ขาขวาพยายามขับรถแล้วก็มาขอความช่วยเหลือบริเวณป้อมยามริมถนนนะคะที่อยู่หน้าโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งนายอานนท์เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายค่ะของวันที่สิบสองมิถุนายนขณะที่ขับรถกลับบริษัทที่อำเภอศรีราชาพอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงมีรถบรรทุกหกล้อขับตามหลังมาในช่องทางซ้ายจากนั้นรถบรรทุกคันนี้ก็ขับแซงขึ้นมา
ครับ
ขับแซงขึ้นมาทางฝั่งขวาแล้วก็ขับปาดหน้ารถของเขาชนิดที่ว่าโอ้โหขับมาปาดแบบนี้ก็ต้องจอดแล้วค่ะคุณผู้ชม
อืม
จากนั้นยังไม่จบนะคะคนขับรถบรรทุกหกล้อคนนี้เป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่นที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขากำลังตามตัวหาอยู่นี่แหละค่ะ เขาเดินลงมาจากรถแล้วก็มาเปิดประตูก่อนที่จะใช้มีดแทงเข้าที่ขาของนายอานนท์ทันที
อืม
หลังจากนั้นก็เดินกลับขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปหน้าตาเฉยเลย
อืม
ผมวิ่งประมาณ ห้าสิบแปด
ครับ
เร็วนะ แล้วทีนี้มันมันมาทีหลังผมมันมาแซงผม ธรรมดาเลนขวามันก็ว่างมันน่าจะแซงไปเลย
ครับ
เพราะมันมามันมาตบซ้ายตบข้างขวา หักเข้ามาเลย
คือหาเข้ามาหาพี่
ใช่มันโดนกระจกผม
แล้วไงต่อ อ่าโดนกระจก
ผมก็เลยขับตามมันมาว่ามาตบผมทำไมผมอยากจะถามมันอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พอผมจอดปุ๊บมันก็หักมาปาดเลย
ครับอ๋อปาด
ปาดแล้วมันลงมา
นายอานนท์ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยความตกใจเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนนะคะหลังจากเกิดเหตุผู้เสียหายก็ได้ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรถบรรทุกคันดังกล่าวไว้ตามภาพนี้
ครับ อืม
แล้วก็เห็นป้ายทะเบียนชัดเจนเป็นหลักฐาน
อืม
เขาก็ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะล่าสุดตำรวจสภ.เมืองชลบุรีอยู่ระหว่างการติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
โอ้ นี่ไหวตัวทันนะครับ ถ่ายรูปเก็บไว้แน่นอนครับ แบบนี้ตามตัวไม่ยากนะครับ
ครับ
อืม
แต่มาหมั่นไส้เหรอ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เออ ตบ
มาถึงก็
หัวร้อนมาก
เปิดประตูแล้วก่อเหตุเลย
เออ แล้วก็ปิดประตูหนีไปเลยนะฮะ
อืมอุกอาจ ค่ะ